สวัสดีค่ะ
แบมแบ
สวัสดีค่ะ
ม
ตรงนี้เลยค่ะ แบมแบมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ
กรีดอีกกรีดอีก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบมแบม ก็อตเซเว่นครับ
นี่ โอเค โอเค ในที่สุด โอเคทุกคน เยี่ยมเยี่ยมมาก ทุกคน ทุกคน <laughs> อ่ะพอแบมแบมสั่งแล้วทุกคนเชื่อเลยโอเค
ไม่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 
แบมแบมเป็นไงบ้างคะปี
โอ้
สองพันยี่สิบห้า อันนี้ถามถึงผลงานของเราหน่อยดีกว่า
ครับผม
ในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เออจริงๆ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับผมทั้งอ่าย้ายค่ายด้วยแล้วก็เอ่อได้ออกเอ่ออัลบั้มอ่าไทยครั้งแรกด้วย Hometown ครับผมใช่ครับก็เอ่อผมว่าเป็นปีดีนะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตที่เพิ่งจบไปกับอ่าเดี๋ยวจนถึงสิ้นปีนี้งานที่เหลือๆอยู่เนี่ยก็ผมว่ามันเป็นการ
ค่ะ อืม โฮมชาวด้วยค่ะ อืม
complete ทั้งอัลบั้มแล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า ของผมทั้งหมดเลยครับผม
นี่อันนี้คือปี สองพันยี่สิบห้า ของแบมแบมนะคะ โอเค
ครับผม
ค่ะ
คำถาม พี่ขอยืมไมค์แบมแบมแป๊บหนึ่งแบมแบมพี่อยากอยากให้แบมแบมมองไปกว้างๆไกลๆแฟนๆมา
ค่ะ
ส่งความรักให้เราเยอะมาก Energy เขาไม่มี drop เลยค่ะ อยากจะบอกอะไรพวกเขาที่มาอยู่ตรงนี้วันนี้รวมถึงแฟนๆที่ติดตาม support เราแล้วก็ stream เพลงของเราผ่านทาง Spotify ในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับผมคือจริงๆเรื่อง stream เพลงเนี่ยผมก็เห็นหลายๆคนเขาแบบว่าเขาแบบมีทั้งเป็นการ stream ปาร์ตี้ด้วยอะไรด้วยแล้วก็แบบว่าเอ่อแบบเขาก็จะทำเป็น
อืมค่ะ
playlist ว่าแบบเพลงของผมอันเนี้ยเหมาะกับช่วงเวลาไหนแบบออกกำลังกายหรือว่าตอนกินข้าวหรือวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมเข้าไปดูมันก็น่ารักดีครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมว่าจริงๆอ่าทุกหนึ่ง
อ๋อ เอา
stream ของทุกคนจริงๆมันมีความหมายสำหรับผมด้วยแล้วก็ศิลปินทุกคนที่เขาแบบว่าทำเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังอะครับผม
นี่อุ๊ยอันนี้อันนี้เพิ่งรู้เลยนะคะว่ามีการแบ่งแบ่งเพลงของแบมไปอยู่ในแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็น playlist นี้เพลงนี้ playlist นี้ด้วยอะไรอย่างงี้
อ่าใช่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 ครับผมใช่ครับ
โอ้ยน่ารักมาก อันนี้คือ สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะผ่านไป
ใช่ครับ
แล้วแบมมีพอจะพูดอะไรเกี่ยวกับ
ครับผม
สองพันยี่สิบหก ให้กับแฟนๆ ตรงนี้ได้ฟังบ้างได้ไหมคะ
เอ่อสองพันยี่สิบหก นี้ก็จะมีการทำงานแบบรูปใหม่ครับผมที่ผมกำลังเตรียมตัวอยู่ ซึ่งเอ่ออาจจะไม่ใช่ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เกาหลีครับผม ผมก็จะลอง
อืม
<laughs> ก
เออ็
จะลองเปิดโลกใหม่ดูลองไปแบบว่าตลาดใหม่
อืม
market ใหม่ดูบ้างครับผมที่ผมไม่เคยไปมาก่อน ก็ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
นี่ไม่ว่าโลกใหม่โลกใบไหนที่แบมแบมจะ
ใช่ครับ
ออกไปเรียนรู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แบมแบมเสมอใช่ไหมเอ่ย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมจะเอ่อใช้เวลากับเอ่อการเริ่มต้นใหม่ของผมในปีหน้าแล้วนี้แล้วผมสัญญาผมจะเอาความสำเร็จกลับมาให้ทุกคนนะครับผม
นี่ขอเสียงดังๆให้กับแบมแบมค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ